สวัสดีครับผม มาพบพ้อกับชาลีกินเที่ยงครับ วันนี้จะพามาทำ ผัดซีอิ๊วครับ มารอดูว่าจะผัดใส่หยังเนี่ยครับ รอติดตามเครื่องปรุงเมนูครับ ผัดซีอิ๊วแซ่บๆในกันครับผม หาเบิ่งครับจะใส่หยังครับผม มีคะน้าหมูกรอบน้ำครับโอ้คะน้าครับ คะน้ากับหมูครับ แล้วก็ นี่ปูดองแช่น้ำปลาครับ มีสั่งสั่งใดครับตัวนี้ ยังมีอยู่ครับ บ่ได้เฮ็ดหรอกครับพี่สาวเพิ่นเฮ็ด เลยลองเอามาลองผัดใส่ ผัดซีอิ๊วดูครับตัวนี้ก็ เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยว แบบบ้านๆเฮานั่นนะครับ ลองเบิ่ง กระเทียมครับ ทุบไปเลยครับ <laughs> เทียมคะน้า ซีอิ๊วดำ รอติดตามครับ เป็นหน้าตาแบบไหนครับผม ผัดซีอิ๊วครับ มาดูครับระบบแรกต้องผัดกระทะก่อนครับ <laughs> นี่ครับ เครื่องปรุง ผักชีครับไว้ใส่ตอนสายตอนท้ายครับผม ไข่ เครื่องปรุงมันครับ ของเหลือๆในตู้เย็นนะครับ มีหยังใส่หมดครับ ออกเป็นแซ่บสินัวบ่ครับ ฝากก่อนครับ เสียบปลั๊กเลยครับ ใส่น้ำมันหมู ก่อนระดับแรก น้ำมันพืชครับ ว่าน้ำมันหมูเอิ้นบ้านนอกครับ <laughs> เสียบเลยครับ เสียบหม้อให้หม้อเดือดเลยครับ โอ้เบิ่งผู้เฮ็ดก็ จำม่ำเป็นตาแซ่บอะครับ <laughs> น่าฮักบ่ครับจำม่ำเป็นตาแซ่บบ่ครับ มาดูติดตามผมกันครับ ใส่อะไรก่อนครับ ซีอิ๊วดำยังมันได้แกะเลยครับ เอาน้ำตาลใส่ก็ใส่น้ำเลย น้ำตาลใส่หนึ่งช้อนครับ หนึ่งช้อนบ่เห็น หนึ่งช้อนพูนๆครับผม เบาหวานเป็นเบาหวานเลยครับ <laughs> น้ำมันหมูครับน้ำมันพืชครับ ใส่ลงไปสามช้อนโต๊ะครับกะเอาครับ ก็กระเทียมครับกระเทียมหัวหนึ่งหัวใหญ่เลยครับ กีบหนึ่งหัวใหญ่ มันหอมๆครับ เจียวมันหอมครับ โอ้ยหอมมากเลยครับ อยากให้ได้กินแห้งครับผม ปูดอง ลูกชิ้นครับของเหลือๆครับอยู่ในตู้เย็น ลูกชิ้นหมู ของผู้ใดมีหยังก็ใส่ลงไปครับ ความแซ่บเราครับ เฮ็ดเอาความแซ่บตามใจเจ้าของครับผม เดี๋ยวไข่มันได้ตอกเด้อครับ <laughs> อย่าเอาลงพร้อมหน่วยเด้อครับ <laughs> หน้าตาน่ากินแล้วครับ มากครับ ใส่ทีละน้อยทีละน้อยครับ ผัดซีอิ๊วครับ ครับรอติดตามเบิ่งตอนใส่เส้นครับผม หน้าตายังไงครับ ใส่ไข่ลงไปนำนะครับบ่ได้ ถ่ายกำลังตอกไข่ลงไปแล้วครับ แล้วคะน้าเติมลงไปอีกครับผม ไข่ลูกหนึ่งครับ ใครมักความแซ่บความนัวหลายก็ใส่ลงไปอีกสองหน่วยครับ ก็เฮ็ดกินสองคนครับผม กับพี่สาวครับ น่าใส่ลงไป น้ำตาลหนึ่งช้อนครับ ใส่ลงไป แล้วก็ ซอสหอยครับ หนึ่งสอง ประมาณสองช้อนโต๊ะเต็มๆครับ นี่ก็ขาดบ่ได้คือผงชูรส โยโมโตะครับขาดบ่ได้ครับ ใส่หยังก็แซ่บ แต่อย่าไปใส่ตีนเตะปากคนเด้อครับ เจ็บโตเด้ครับแนวนี้ <laughs> หยังนี่ซอสหยัง ซอสแม็กกี้ครับ หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำปลา หนึ่งช้อนโต๊ะครับสองช้อนโต๊ะ สิบ่เค็มบ่ครับ แต่ก็มนุษย์เข้ากันครับ คนนะครับ คนไปเรื่อยๆครับ อู้หน้าตาสุดยอดมากครับ ใส ขาดบ่ได้คือหนึ่งผัดซีอิ๊วเป็นผัดซีอิ๊วก็คือซีอิ๊วดำนะครับ มันก็ยังเป็นผัดซีอิ๊วนะครับ ขาดตัวนี้บ่เป็นผัดซีอิ๊วเลยครับเป็นผัดเส้นก๋วยเตี๋ยว แบบธรรมดาครับ ตรงนี้ ซอสตัวนี้ครับซีอิ๊วดำครับ ใส่ หลายดำๆเลยแซ่บครับผม มีวุ้นเส้นใส่น้ำครับของเหลือๆใส่ ลงไปครับในตู้เย็นเรามีหยัง ขอแต่เป็นเส้นเลยครับ ประเภทเส้น เฮ็ดเส้นใส่ลงไปครับ เส้น กับน้ำเปล่าครับ น้ำเปล่า บ่แม่นน้ำส้มสายชูเด้อครับ นี่น้ำส้มสายชูครับ น้ำเปล่าแล้วคนเข้ากันครับ ดูหน้าตา น่าอร่อยอร่อยมากครับ ส่ำนี้ก็แซ่บเลยครับอยู่บ้าน ทำกินง่ายๆครับ ผัดซีอิ๊วครับ ใส่น้ำเข้าไปอีกครับ น้ำแห้ง เติมน้ำได้ตลอดครับ ให้มันแข็งๆครับค่อยแซ่บครับ เดี๋ยวค่อยเราชิมเบิ่งครับ ไปครับถ้ารอดูตอนจัดจานเลยครับ น่ากินส่ำใดครับผม เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับผม นี่หน้าตาครับเบิ่งเพิ่นสิชิมครับ เป่าก่อนเด้อครับ เป็นไดครับผม เป็นไง คือประโงกหัวจุ๊กจุ๊ก <laughs> การันตีแม่นบ่ นะครับ นี่ก็เฮ็ดอยู่ในร้านเฮ็ดเล็บของพี่สาวครับ ร้านเฮ็ดเล็บร้านเสริมสวยครับ ไปผ่านไปผ่านมาก็แวะได้ครับ แม่นมาทั้ง อุบลก็ สิอยู่ขวามือครับ แม่นมา ทางซ้ายมือ แม่นมาทาง แมคโครโลตัสนี่ครับเห็นป้ายแมคโครโลตัสอยู่ มาทางแมคโครโลตัสอยู่ซ้ายมือครับ มาทางอุบลอยู่ขวามือครับ ร้านทำเล็บครับ ของพี่สาวครับ ราคาเป็นกันเองครับ ย่อมเยาครับโทรโทรมาสอบถามได้ครับ เดี๋ยวผม ถ่ายนำบัตรให้เบิ่งครับโทรมาสอบถามได้ครับ อยู่ในศรีสะเกษนะครับ ในตัวเมืองศรีสะเกษครับ อยู่ อยู่ข้าง หอพัก สัตว์ไส้นี่ครับ แม่นมาทาง ติดกับหอพักสัตว์ไส้ครับ แต่เป็นมาทาง แมคโครโลตัส ก็อยู่ห้องแรกเลยครับ เลยหอพักสัตว์ไส้มาก็อยู่ห้องแรกครับ นำเสากล้วยนำมันนี่ก็ขายครับ ไปครับถ้ารอติดตามมันนี้เขาต่อครับผัดซีอิ๊วเขาต่อครับผม มาครับก็จัดจานเป็นที่เรียบร้อยครับ รอกินด้วยกันเลยครับ สิแซ่บส่ำใดครับผม รอติดตามกินด้วยกันครับผม ครับสวัสดีครับผมมาครับกินครับ กับปูดองครับ ปูดองครับ ผัดไทยเฮาครับ มาเด้อครับเชิญแซ่บในกันครับพ่อแม่พี่น้อง ลองชิมให้เบิ่งครับ สิแซ่บสินัวส่ำใดครับผม ครับหน้าตามัน สุดยอดครับ เป่ากันครับฮ้อนแห้งครับ แซ่บมากครับ เน้นปลาพอครับ กับเน่า เน่าบีบใส่ก่อนครับมักเปรี้ยวหลาย ปูดองครับ ปูดองแบบเน้นๆครับไข่ปูดองครับผม ลองเลยนะครับ อืม อืม สุดยอดมากครับไปครับผมขอฝากไว้เพียงส่ำนี้นะครับอย่าลืมผู้ใดเข้ามาเบิ่งอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปครับไปครับสวัสดีครับ